สวัสดีครับพบกับหัตถ์เทพ Channel ครับผมเอ็ม หัตถ์เทพครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำพระเครื่ององค์แรกของหลวงปู่โต๊ะกันนะครับ คือผมโดนคำถามเนี่ยบ่อยมากครับถามว่า พระปิดตาองค์แรกนะครับควรจะเช่ารุ่นไหนดีนะครับคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากๆนะครับวันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ ครับผมถ้าส่วนตัวผมนะครับถ้าผมแนะนำนะฮะคือถ้าเราคิดถึงพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องคิดถึงพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้ครับผม เพราะพิมพ์ปลดหนี้นะครับ มีความนิยมนะครับตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเลยนะฮะ คือเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีเรื่องเล่ามาแต่ช้านานเลยนะครับ คือ เดิมทีครับหลวงปู่นะครับเวลามอบพระพิมพ์นี้ให้กับลูกศิษย์นะครับท่านก็จะบอกว่านำไปปลดหนี้ปลดสินจึงเป็นที่มาของพระชื่อพระพิมพ์นี้นะครับ แต่ไม่จำเป็นนะครับว่าเรามีหนี้มีสินเราถึงต้องเช่าพิมพ์นี้นะฮะคือด้านหลังขององค์พระนะครับจะสังเกตไหมครับเป็นยันนะครับยันนะมหาเศรษฐีครับผม ยันนะมหาเศรษฐีเนี่ยก็จะเด่นทางด้านเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของโชคลาภ คือถ้านำติดตัวไว้บูชานะครับไม่ว่าจะทำการค้าการขายก็ดีนะครับก็จะมีแต่กำไรนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับมีโชคมีลาภแนะนำเลยนะครับพระปิดตาพิมพ์นี้ครับเป็นพระปิดตาที่อยู่ในอันดับต้นๆเลยนะครับที่เพื่อนๆควรจะมีสะสมไว้นะครับ ส่วนจำนวนการสร้างนะครับเราจะมาดูกันก่อนนะครับเนื้อเกสรนะครับจำนวนการสร้างอยู่ประมาณ สามพัน องค์ครับ ส่วนเนื้อใบลานนะครับ สองหมื่น กว่าองค์ครับ สองพิมพ์อ่ะสองเนื้อรวมกันถือว่าจำนวนการสร้างยังน้อยมากๆนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับมันจะมีคำนิยามอยู่คำหนึ่งครับ ปลดหนี้แล้วก็ต้องมีเงินล้านอ่า เพื่อนๆที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับ จะได้ยินคำนี้บ่อยมากครับ พิมพ์ต่อไปนะครับที่ควรจะมีเก็บเอาไว้นะครับก็คือพระปิดตาพิมพ์เงินล้านครับ พิมพ์นี้นะครับผมเคยพูดไปในเทปที่แล้วนะครับในเรื่องของจำนวนการสร้างนะครับแล้วก็ชื่อที่มาแล้วก็พิธีนะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ น่าเก็บน่าสะสมมากๆครับในอนาคตพระพิมพ์นี้จะหายากมากๆครับ ต่อไปนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่แนะนำนะฮะคือนอก นอกเหนือจากสองพิมพ์นี้นะครับที่ควรจะเก็บไว้นะฮะคือพระปิดตามหาเสน่ห์ครับ เป็นพระปิดตาที่ได้กระแสร้อนแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะครับเพราะว่าพิมพ์นี้ครับปีที่แล้ว หายากมากๆครับสวยๆชนิดที่ว่าโดนเก็บกันหมดเลยฮะ ครับ แล้วอนาคตต่อๆไปผมผมก็คือจากที่ผมดูแล้วนะครับอนาคตผมว่าอีกสักสองหรือสามปีนะครับพระพิมพ์มหาเสน่ห์สวยๆเนี่ยก็จะหมดตลาดไปนะครับ ก็จะโดนเก็บกันหมดเลยนะฮะ ครับ หรือบางคนนะครับจะไม่ชอบพระเล็กนะครับอย่างพระปิดตามหาเสน่ห์จะเป็นองค์เล็กเล็กกว่าปลดหนี้เล็กกว่าเงินล้านอาจจะชอบพระที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับผมก็แนะนำนะครับเป็นพระปิดตาหลังเต่าก็ดีนะครับ เพราะว่าพระปิดตาหลังเต่าเนี่ยชื่อก็ดีครับแล้วคำคำว่าหลังเต่าเนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนของความมั่นคงความยั่งยืนนะครับผมชื่อก็ดีนะครับ แล้วอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ผมแนะนำคือพิมพ์กนกข้างครับกนกข้างเนี่ยต้องบอกก่อนเป็นพระที่ต่างชาติเนี่ยให้ความนิยมมากครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลฮ่องกงอะไรเนี่ยฮะคือเพราะว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบพุทธศิลป์ สังเกตไหมครับพระปิดตากนกข้างเนี่ยจะมี มีกนกอยู่ด้านข้างสองฝั่งอันนี้ครับคือพุทธศิลป์ต่างชาติเขาจะชอบพิมพ์นี้ครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย ชอบรุ่นไหนพิมพ์ไหนนะครับก็พยายามเก็บสะสมกันให้ครบนะครับเพราะว่าต่อไปนะครับผมมองว่า พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอนาคตเนี่ยจะหายากมากๆครับครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ต้องฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆครับจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่ผมจะทำขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ครับผมสำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ